เฮ้ยไอ้ยัง บ้า ไปละ ไอ้มันต้องมันใหญ่ล่ะ
กินนม
ต้องกินเปิดกินอะไรกับเขา ไปไปเฮ้ยไปลงน้ำหนึ่งเฮ้ย อยู่ปุ่นยาหลายผลแล้วมันอยู่ไกลกันนะครับมันกินกันมันบ่กินหรอก เติมพลังก่อนถึงไปฟังคุณ
กินนมกินนม
ว่าแล้วติเฮ้ยดิแน่
กินนม
ไปพุ่นไปพุ่นเฮ้ยไปให้น่ะไปให้น่ะถอย
อิ่มบ่ล่ะ
ไปไปเฮ้ยไปไปละ ไปเฮ้ยละ อย่าด่าเด้อ ไปอย่าไปเฮ้ยไปไม่น่าลงน้ำหน่อยนะ ไปหาที่ภูเขาใต้เฮ้ยละเฮ้ย อย่าด่าเด้อเฮ้ย ไป เฮ้ยไปลอยลงน้ำแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปมือ ไปละไป เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเลยเฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ยไป
พี่มีนาเป็นสาวแล้วนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์วันเกิดของพี่มีนานะคะ แปดปี
ไปละไป ไป
วันนี้วันเกิดพี่มีนานะคะครบแปดปีพอดีเลย ยี่สิบแปดกุมภานะคะ สาวหน่อยแปดปี ตุลาสามปี พ่อควานจะพาไปลงน้ำ เสียงโส <laughs> ลากโสไป เดินตามสามสาว
มาแต่แม่ เอาดิเรียกอะไรเธอ มา
เดินเร็วไม่ได้เพราะว่าขาหนูแพง
ไปไป ไปไปเข้าไป
ขาพลิกนะคะ
เข้าไปเฮ้ย เฮ้ย
เจ็บขายังไม่ได้ว่าได้
เฮ้ยไป
ตามสั่งพ่ท่าน
ไอ้ด่าที่นี่
โอโอ
มามามาละมามามา ตื่นตอนมาเห็นรถหกล้ออยู่ข้างหน้าบ่
บอ
รถอันกลางเลยอย่างนี้อุ้ยโตหน่อยก็มีหน้าอีกตัวนึง เขามาพักยามเว้น
อันนี้คือ
จอดอยู่มองไงต้นไม้ตะเคียน
น้ำมูลนะคะอันนี้คือน้ำมูลตรงกลางตรงกลางที่มันยังมีน้ำอยู่มันจะมีช่วงลึกช่วงตื้นช่วงแห้งอันนี้ตรงกลางลำน้ำมูลเลยนะคะช่วงนี้ยังมีน้ำอยู่ขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้แห้งแล้วนะคะพักนี้แล้วก็พักที่สามจะเป็น มันจะมีสามสี่พักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมูลแห้ง ก็เหลือแต่ตรงกลางลำน้ำมูลตรงขอบขอบริมริมก็ แห้งไปหมดแล้วนะคะ ไผ่ลงก่อนหมูมีหน้าคือวันดีนะ ตุลาตามกลไปแล้ว
ลงไปวันนี้ลงไปเฮ้อ
วันดีบ่ลงน้ำ
ลง
มีหน้ากับตุลาลงไปแล้ว
ไปวันนี้ลงไปละ
เอาเอาอีหยังไปเล่นนั่นได้ทกปุ๋ยผู้ใดไปนั่น
ทำไมทุบปุ๋ยอะไรเฮ้อทุบทุบปุ๋ยเฮือนกระดาษไว้กันยางยางนั่นเขียนไป เห็นแล้ว
ไปเอามาแต่ทางใด
ไปลงไป อยู่ในน้ำนี่แหละเฮ้อเฮ้อลงไป ลงไปมาหอดดิเจ้เฮ้อไงดาบเลยเฮ้อ
เอา วันดีบ่อาบน้ำ
เอา
ลูกๆลงไปแล้วแม่วันดีบ่อาบน้ำ
ไป บ้านลามพูดผมไปเกาะ น้ำพูดครับ เขาเป็นพูดอยู่เกาะผม น้ำที่ของเขาเนาะอีหลาเนาะ
ตุลามุด
เอา
ตุลามุด
เอาลงเอาลง ถอยถอยมาดิ ที่น้ำหมู
ตุลามุดซ้ายมุดขวา
เห็นมันที่ต่อเตาหมูมันสองตัวมันที่ต่อหละแม่มันถึงแล้วหละได้ ตามนี้ดิ
อันนี้ตรงกลางลำน้ำมูลเลยนะคะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสถานที่ที่เขาแข่งเรือของอำเภอสตึก อยู่ลำน้ำมูลเส้นเดียวกันนี่แหละค่ะอยู่ใกล้ๆกัน ถูหัวให้น้องเนี่ยมีหน้า โอ้มีหน้าถูหัวให้พี่ <laughs> โอ้ยตุลานึกว่าพี่มีนาถูหัวให้ตุลาที่ไหนได้ตุลาเป็นคน ถูหัวให้พี่มีนาเอาเอาเอาสิขึ้นแล้วนี่แม่สิขึ้นแล้ว แม่วันดีบ่ค่อยอาบชอบอาบน้ำ เล่นแป๊บเดียวก็ขึ้น เมืองแน่ขี้ดินเต็มหัวอยู่แต่พัดไหนแล้วเลยขึ้นมาแล้วแม่วันดี โตดพร้อมเอา แม่ขึ้นแต่ลูกๆยังเล่นต่อ ไปแล้วแม่วันดี นางไม่ค่อยชอบอาบน้ำ <laughs> ตุลากับพี่มีนายังเล่นต่ออยู่ แม่วันดีเขาห่วงกินเขาจะขึ้นไปหาของกินเนี่ย ไปเล็มหญ้าแล้ว สองสาวยังเล่นต่ออยู่ มีหน้าขี้น้องอีกแล้วนั่น เอาเอา
โอ้เดี๋ยวมาทางพี่เนาะพี่เอ้ย ถอยไปถอยไปไหมถอยไป ถอย ถอยไปเฮ้อ
เอาเอาเฮ็ดจังกันตัวน้อยๆนั่น
โอ้ยแล้วมากลับทางเก่าเฮ้อไปถอยไป
เล่นดินแล้วตัวน้อยๆ <laughs> ขึ้นจากน้ำลายก็เล่นขี้โคลนต่อ อุ้ยอาบแล้วก็บ่แล้วดอกอาบแล้วก็มาเล่นขี้โคลนเล่นขี้โคลนเสร็จก็
ไปเฮ้อมาพี่ พี่ถอยมา
นู่น
นอกของจะนอกถอยจะพ่อดอก
ไปต่ออย่ามาทางนี้ไปหาเขาบุญไป
มา นี่จะเป็นหมูเฮ้อไปเฮ้อ
นั่น บอกว่าอย่ามาสิมาถูกันในประเทศนี้ สิเอาขี้ตมมาถูกันจังไหนมาพี่
เฮ้อเฮ้อ
ไปหาแม่พี่มา
เฮ้อแล้ว
ไม่ใช่อยากขึ้น
เฮ้อ เฮ้อมาดิมามามา
เล่นขี้ตมแล้วก็สิมาถูคน
มาพี่จะมาของมันดี มาลามา
บ่ท่านอยากขึ้นมุเขาขึ้นเบิดเครียดอยู่นี่
มามาดิมา
เครียดนะ
มาพี่มาพี่แม่มันจังมาของ
นางอยากเล่นน้ำแต่ว่าพี่ๆขึ้นหมดแล้ว
เฮ้ยอารมณ์ข้างน้องอีหลานมามาดีมาลูกมา
งออยากเล่นอยู่แต่ว่าเขาพาขึ้นบนละพุ่น
เดี๋ยวลามหนีมันไม่เหลือเดี๋ยวมันเองมาเลยมา มาดีมาพี่แม่
พี่ๆขึ้นไปแม่กับพี่ไปแล้วแต่ตุลายังไม่ทันได้ไปตุลายังอยากเล่นต่ออยู่
ดูมา มาพี่มาพี่ มา มามามา
เล่นคนเดียวก็ได้
เรียกมาพี่
แม่กับพี่ไปแล้วเล่นคนเดียวก็ได้
จ้า มาพี่มามาพี่ของมามามา โอ้ยงนแล้วเนาะ
มีเด็กน้อยไม่อยากขึ้น
การมานี่นะ ดึงก็มาขึ้นได้ดัง ไปการได้ไหมนะ
เล่นคนเดียวก็ได้เข้าไปเบิดแล้ว
มาพี่ลงมา
มีหน้าลงไปหาน้อง แต่แม่วันดีเขาไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าไหร่ไปแล้วแม่วันดีหาแต่ของกิน หาแต่แนวกิน เดินหาหญ้ากิน ตุลายังไม่อยากขึ้นพี่มินาก็มาเล่นเป็นเพื่อนต่อ ขึ้นขี่เลยตุลาขี่หลังขี่หลัง
เอามากินแล้ว เอากินแล้ว
เอาเอาเอาความสุขของสองพี่น้อง
เอาถอยถอยถอย ถอยไป ถอย
ไปแล้วพี่มินาจะไปอีกแล้ว ตุลายังไม่อยากจะขึ้นแต่พี่มินาเอาอีกแล้วจะไปอีกแล้ว ความสุขตอนเย็นของสองพี่น้องเป็นแบบนี้ทุกวันเวลาพ่อควานให้เล่นน้ำ แม่วันดีก็จะห่วงกิน พ่อควานก็จะปล่อยสองพี่น้องเล่นน้ำอยู่อย่างนี้จนกว่าจะ พอใจอะค่ะถึงจะขึ้นไป อืมเหรียญขี้ตม อาบก็เหมือนไม่ได้อาบ ติดขี้ตมคือเก่า พอแล้ว พอใจแล้ว จะไปหาแม่แล้ว <laughs> พี่มินาเขาคอยระแวงหลังให้น้องนะคะ ระวังไพ่ให้น้องตลอด น้องไม่ขึ้นนางก็ไม่ขึ้นนางก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม น้องขึ้นนางก็ค่อยตาม ตามกลถ้าน้องไม่ขึ้นพี่มินาก็ไม่ไป เนี่ย ถ้าน้องไปนางก็ไปเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสามสาวบ้านตุลาด้วยนะคะ